สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมนะฮะโอโน่ Channel ครับกับรายการมอไซค์บ้านๆครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านมอเจริญยนต์ครับท่านผู้ชมอีกร้านหนึ่งที่ กำลังเป็นกระแสในตอนนี้นะครับตอนนี้ผมร้านมอเจริญยนต์นะครับอยู่บ้านนาพลเหนือครับตำบลนาโพกลางอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาเจอรถอีกหนึ่งคันก็คล้ายๆกับคลิปก่อนครับรถคันนี้ก็ แต่งนะครับในแบบสไตล์ของจักรยานนะครับแต่ว่ามี เครื่องมอไซค์วันนี้ก็จะมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับในการแต่งรถคันนี้นะครับอยู่ที่ร้านมอเจริญยนต์ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรถกันเต็มๆครับกับทรง เป็น mountain bike นะครับเป็นทรงจักรยานเสือภูเขาครับแต่ว่าใส่ในเรื่องของเครื่องมอไซค์เข้าไปครับนี่ครับมาดูกันเต็มๆครับเดี๋ยวให้ดูกว้างๆก่อนนะครับนี่ ดูรอบคันครับท่านผู้ชมดูสวยงามครับ อันนี้ยังต้องเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมอีกนะครับดูนะครับท่านผู้ชมมีไฟด้วยนะครับนี่ไฟครับท่านผู้ชมผมดูด้านหน้าครับ นี่ครับเป็นทรง mountain bike ครับเป็นทรงจักรยานเสือภูเขาครับแต่ติดเครื่องมอเตอร์ไซค์เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันดู กันที่เริ่มที่ชุดหลังก่อนแล้วกันนะครับ ชุดหลังนะครับก็จะเป็นคู่นะครับโช้คคู่นะครับนี่ครับเป็นแล้วก็ไล่ลงมาครับล้อขอบ14นะครับ นี่ครับยี่ห้อของวงล้อนะครับล้อสีทองนะครับ ชุดอาร์มนะครับก็จะเป็นของ Honda Wave นะครับ Honda Wave ครับแล้วก็ เบาะนี้ของจักรยานครับท่านผู้ชมครับมาดูที่ไล่ไปทีละจุดกันเลยนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นของ Honda Wave นะครับ100 cc นะครับอันนี้เครื่องยนต์ตัวนี้เป็น เครื่องยนต์ของ Wave Z นะครับนี่นะครับ แล้วก็คาบูครับเป็น คาบูนี่เป็นของเวฟ125ครับกรองอากาศก็ จะเปิดแบบนี้นะครับนี่ครับ ก็แต่งแบบเดิมๆครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถดัดแปลงครับ รถดัดแปลงนะครับนี่ก็ท่อนะครับก็เป็นท่อเดิมครับแล้วก็มาตัดนะครับนี่ ปล่อยโล่งนะครับวันนี้มี ทองคำนะครับ มาร่วมในเฟรมด้วยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าจะกัดล้อแล้วนะครับทำสีเพิ่มเติมครับโครงสร้างนะครับก็ ทำโดยนะครับช่างม่อนครับช่างร่อนแห่งมอเจริญยนต์นะครับ สำนักมอเจริญยนต์นะครับสำนักเดียวกับรถน้องแจ็คนะครับที่ ได้ทำ สำนักเดียวกับที่ได้ทำให้กับน้องแจ็คนะครับนะครับนี่ครับ โครงสร้างที่สร้างขึ้นมาเองครับแฮนด์นี่ก็เป็นแฮนด์ทรงวิบากครับรถคันนี้ก็จะ ปั๊มเบรกก็ เดิมๆครับของ Honda นะครับแล้วก็ อันนี้นะครับประกับคันเร่งก็จะเป็นของ โดมิโนครับนี่ นะครับเดิมๆครับคลัตช์ก็จะเป็นของโดมิโนครับ ก็แต่งสไตล์แบบ เป็น mountain bike ครับ อันนี้ทองคำกำลัง แทะเลยนะครับ อย่าเพิ่งแทะยังไม่ได้จ่ายเงินเขา <laughs> นะครับมาดูช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้านี้นะครับ ชุดหน้านี้จะเป็นของ Honda Tena นะครับ Honda Tena แต่ก็มีการต่อโช้คขึ้นมาอีกนะครับ ต่อโช้คขึ้นมาให้ดูรถ ให้ดูสูงขึ้นนะครับท่านผู้ชมดูนะครับ ดูเต็มๆนะครับ ชุดหน้านี้นะครับ ดุมก็จะเป็นของเทน่านะครับล้อหน้าขอบ 17 ครับยาง วิบากครับท่านผู้ชมรถคันนี้ก็ ลูกสูบอะไรต่างๆ ก็อันนี้ยังไม่ได้ถามรายละเอียดกับช่างนะครับ แต่ก็รีวิวให้ดูเท่านี้ก่อนครับท่านผู้ชมครับ สวยๆครับ ดูกว้างๆครับ ลักษณะการขับนี่เป็นยังไงนะครับ วันนี้ต้อง test เองครับ มาคนเดียว นะครับ อันนี้เปิดกล้องครับ เปิดสวิตช์ด้วยนะครับท่านผู้ชม ฟังเครื่องครับ ทีเดียวติดครับท่านผู้ชมครับ ทีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวลองขี่เลยครับ ถือว่าเราได้ test ได้ทดสอบนะครับ กับรถคันนี้ไปแล้ว <laughs> บักทองคำ <laughs> นะครับตอนนี้เราก็ได้ทดสอบกับรถคันนี้ไปแล้วนะครับ รู้สึกว่าการขับขี่ก็ดีนะครับ ก็มันเป็นความชอบนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคลนะครับ ใครที่สนใจนะครับ อยากแต่งรถสไตล์นี้นะครับ ลองติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ เรามีทีมช่างนะครับ ในการที่จะ ทำรถให้ท่านนะครับ เป็นรถไว้ขี่เล่นๆครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นรถไว้ขี่เล่นๆ ขี่แบบสบายๆ นะครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง Ono Channel ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วนะครับ กับรถเท่ๆแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่มอเจริญยนต์นะครับ หรือต้องการแบบไหนนะครับ ติดต่อได้ที่มอเจริญยนต์นะครับ วันนี้ผมนะครับกับรายการมอไซค์บ้านๆนะครับ ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ